ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่ดงอูกับจางโฮพยายามตามสืบข้อมูลของพระเอกพวกเขาได้เบาะแสเกี่ยวกับการนัดของกิวโฮและจุนซอและมันก็คือกับดักครับพระเอกนั้นได้ทำการต่อสู้จนกระทั่งดงอูก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้และสุดท้ายทั้งสองก็ถูกไล่ต้อนทำให้พระเอกจะต้องกระโดดน้ำหนีไปสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปในเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีจากทาง Disney+ Hotstar อย่าง Gangnam B-Side ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นตอนนี้ทีมตำรวจนั้นได้เดินทางมาที่เกิดเหตุและพบเข้ากับมีดของพระเอกที่ตกอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นวัตถุพยานสำคัญพวกเขาจึงเก็บเอาไว้ไปตรวจสอบ ส่วนทางด้านของดงอูเขาเข้าไปถามอัยการมินว่าคุณจงใจเลือกยุนกิวโฮตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันง่ายกว่าที่โยนความผิดให้กับคนเร่ร่อนและปิดคดีแบบลวกๆอัยการมินก็บอกว่าแนะนำตัวก่อนจะดีไหมว่าคุณเป็นใครที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของเธอดงอูก็บอกว่าผมชื่อร้อยโทคังดงอูจากทีมสืบสวนเฉพาะกิจของสน.คังนัมและเขาก็พยายามส่งตัวพยานในคดีคนหายในย่านคังนัมอยู่แต่คนของคนจะเข้ามายิงเขาอัยการมินก็บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปว่าเธอนั้นเป็นคนสั่งยิงผู้ต้องสงสัยดงอูก็โมโหและบอกว่าไม่เห็นหรือไงว่าพวกเขาระดมยิงไปที่คนกำลังจะตายอยู่รอมร่อแล้วพร้อมกับบอกว่าตอนนี้ครับอัยการมินนั้นทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายมากขึ้นก่อนที่เขาจะขับรถออกมาและโทรไปหาอธิบดีมุนดงอูบอกว่าตอนนี้ครับทีมตำรวจและอัยการจะปั้นแต่งรูปคดีให้เข้าทางพวกเขาอธิบดีมุนก็บอกว่าคงจะเป็นฝีมือของอัยการทักจุนฮิวแน่ๆดงอูก็บอกว่าตัวเขาครับอยากจะตั้งทีมเป็นของตนเอง ส่วนทางด้านของอัยการทักตอนนี้อัยการมินได้โทรมาถามว่าทำไมถึงออกคำสั่งโดยที่ไม่บอกเธอแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างน้อยก็น่าจะบอกกันก่อนอัยการทักก็บอกว่าตอนนี้มันมีเหตุคนตายเกิดขึ้นที่คังนัมอีกคนแล้วแถมยังถูกแทงเป็นสิบสิบแผล ตัดภาพที่อีกฟากของแม่น้ำตอนนี้พระเอกนั้นได้รอดตายและพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำก่อนที่เขาจะมุ่งตรงกลับไปยังแหล่งกบดานของเขาที่ร้านเกมลักกี้ ทางด้านของอัยการมินเธอได้เดินทางไปยังคลับไฮยีน่าที่ตอนนี้ครับโนจุนซอได้ขึ้นมาเป็นประธานผู้ดูแลแทนอีกังซูที่ตายไปก่อนที่เขาจะเข้ามาพบกับอัยการมินอัยการมินก็ถามถึงเรื่องที่อีกังซูนั้นตายเธอพยายามติดต่อกับจุนซอตั้งหลายครั้งแล้วแต่ก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งเธอจะต้องเดินทางมาถึงที่นี่เพราะว่าจุนซอกับอีกังซูนั้นสนิทกันจุนซอก็ถามว่าคุณทำอะไรตามใจตนเองแบบนี้เบื้องบนไม่ว่าเอาหรอยังอัยการทักอัยการมินก็ถามว่ารู้จักกันด้วยหรอจุนซอก็บอกว่าพี่อัยการทักขอความร่วมมือในการสอบสวนเขากับอัยการมินเพราะว่าอัยการมินครับเป็นคนโปรดของเขาจุนซอก็ได้บอกความลับไปว่าจริงๆแล้วพวกเขาครับติดต่อกันผ่านแชทลับมันเป็นแอปพลิเคชันที่ติดต่อกันแบบลับๆก่อนที่เขาจะดาวน์โหลดพร้อมกับให้บัญชีของยุนกิวโฮกับอัยการมินอัยการมินก็ถามว่ารู้จักยุนกิวโฮด้วยหรือจุนซอก็บอกว่าก็นิดหน่อยซึ่งเขาครับก็มั่นใจว่ายุนกิวโฮนั้นยังไม่ตายและตอนนี้เขาก็กำลังวางแผนเพื่อที่จับตัวยุนกิวโฮก่อนที่ขอ contact เอาไว้ติดต่อกับเธอครับเพื่อที่ร่วมงานกันในการจับยุนกิวโฮให้ได้อัยการมินก็ถามว่าคนสุดท้ายที่โทรออกจากโทรศัพท์ของอีกังซูนั้นได้บันทึกเอาไว้ว่าประธานชเวคุณรู้จักเขาไหมจุนซอก็บอกว่าไม่รู้สิเพราะว่าวงการนี้ใครๆก็เรียกตนเองว่าประธานกันทั้งนั้น หลังจากนั้นอัยการมินก็กลับมาและค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโนจุนซอทั้งหมดจนกระทั่งพบว่าคนที่ทำให้เขาพ้นจากคดีนั้นก็คือหัวหน้าของเธอครับนั่นก็คืออัยการทักก่อนที่ผู้ช่วยของเธอจะเอาเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโนจุนซอมาให้พร้อมกับบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาแล้วว่าอาวุธที่เจอในที่เกิดเหตุคดีอีกังซูนั้นเป็นของยุนกิวโฮ ส่วนทางด้านของดงอูกับลูกน้องของเขาอย่างจีซูครับทั้งสองนั้นได้ที่ทำงานใหม่เป็นหน่วยเฉพาะกิจที่มีกันแค่2คนตอนนี้พวกเขาไม่แน่ใจครับว่ายุนกิวโฮนั้นยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าทีมค้นหาใต้น้ำก็ยอมแพ้ไปแล้วดงอูก็ถามว่าแล้วข้อมูลของศพที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่ชานชาลาล่ะจีซูก็บอกว่าเธอมีชื่อว่าจองฮวาไม่มีครอบครัวเธอขายตัวฟอกเงินสดด้วยของแบรนด์เนมดงอูจึงสั่งให้ขุดคุยข้อมูลอีกและพวกเขาก็ได้ข้อมูลมาว่ายุนกิวโฮนั้นใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้ายที่ร้านเกมแห่งหนึ่งในย่านนนทยอนทำให้ดงอูครับจะต้องไปสืบหาข้อมูลในละแวกนั้นก่อนที่เขาจะเข้าไปสอบถามป้าที่อยู่แถวนั้นเธอได้บอกว่าร้านแห่งนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นร้านขายบริการแต่พอเจ้าของร้านซึ่งเป็นแม่เล้าได้ตายไปสถานที่แห่งนี้ครับก็ได้ปิดตัวไปและนานตั้งปี2ปีแล้วดงอูจึงเข้าไปค้นข้อมูลดูก่อนที่เขาจะพบเข้ากับข้อมูลของบริษัทคังนำเทรดดิ้งทำให้เขาคิดถึงคำพูดของพระเอกที่เคยพูดเอาไว้ดงอูครับจึงเอารูปของแจฮีให้กับป้าคนนั้นได้ดูว่าเคยเห็นคนนี้ไหมป้าก็บอกว่าพ่อจะคุ้นๆแต่หญิงสาวที่ทำงานอยู่ที่นี่ครับก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดทำให้ดงอูนั้นจะต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้ และในตอนนั้นจีซูก็ได้โทรมาบอกว่าเธอได้ข้อมูลมาแล้วพร้อมกับแชร์โปรไฟล์ของแจฮีให้กับดงอูเมื่อเขาเข้าไปส่องก็พบว่ามันเป็นภาพของแจฮีจองฮาวาครับและมีชายผมสีเหลืองอยู่ในรูปด้วยและชายคนนี้ครับก็เพิ่งจะลาออกจากงานก่อนที่จองฮาวาจะตายเสียอีกและเขาบอกว่าจะเดินทางไปต่างประเทศจีซูก็บอกว่าถ้าได้ข้อมูลจากไอ้หมอนี่ก็คงจะหาตัวแจฮีเจอแน่ๆและในตอนที่ดงอูเข้าไปส่องก็พบว่าชายหัวเหลืองนั้นได้ไปอยู่ที่ไหนสักแห่งในเกาหลีซึ่งมันก็มีป้ายคำว่าโซนอยู่ทำให้ดงอูจะต้องรีบออกตามหาชายคนนั้น ในขณะที่ดงอูขับรถออกไปก็เป็นจังหวะที่ยุนกิวโฮครับได้กลับมาที่ร้านเกมลักกี้พระเอกนั้นพยายามที่เข้าไปปฐมพยาบาลตัวเองก่อนที่จองวอนจะโทรมาบอกว่าให้เพื่อนของเขาครับดูแลตนเองให้ดีเขาได้ข่าวมาว่าจุนซอได้ทำการฆ่าอีกังซูและบอกว่านายก็รู้ว่าใจหินนั้นหนังเหนียวจะตายมันก็ทำให้พระเอกคิดถึงเรื่องราวในอดีตในตอนที่แจฮีกับจองฮวานั้นมีเรื่องกับผู้ชายที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับเธอจนกระทั่งเจ๊ใหญ่ผู้เป็นแม่เล้าของร้านก็เห็นว่าหญิงสาวสองคนนั้นสู้คนเธอจึงชักชวนให้ทั้งสองครับมาทำงานในเล้าของเธอในระหว่างที่แจฮีทำงานอยู่ที่นั่นพระเอกก็เป็นคนขับรถไปส่งและเขาก็มักจะรอแจฮีจนกระทั่งเธอก็ถูกซ้อมกลับมาแจฮีก็เล่าว่าพวกนั้นไม่ยอมให้ทิปเธอเธอจึงพยายามทวงจนกระทั่งพวกมันก็ยอมจ่ายทิปให้กับเธอพระเอกก็ถามแจฮีไปว่าเธอทุ่มเทหาเงินไปทำไมกันแจฮีก็บอกว่าก็เพื่อจะได้ออกจากวงการนี้สักทีไปที่ที่อยากไปและตายอย่างสมเกียรติก่อนที่เธอจะขอให้พระเอกครับช่วยสักลายให้กับเธอเพราะว่าแขนของเธอนั้นมีรอยจี้บุหรี่อยู่เพื่อใช้รอยสักครับปิดบังมันเอาไว้จนกระทั่งวันหนึ่งทั้งสองก็ได้กลับมาจากที่ทำงานและพบว่าตอนนี้ครับแม่เล้าเจ้าของร้านนั้นก็ถูกฆ่าจนเสียชีวิตทำให้ทั้งสองไม่มีที่จะไปถึงแม้ว่าพระเอกจะไล่ให้แจฮีไปทำงานที่อื่นแจฮีก็บอกว่าพี่ก็ไม่มีที่ไปเหมือนกันและขอให้พระเอกครับเป็นผู้จัดการพ่อเราให้กับพวกเธอตัดภาพที่ดงอูกับจางโฮทั้งสองนั้นได้มาดักรอชายผมเหลืองก่อนที่พบว่าชายคนนั้นครับได้ขับรถไปที่ไหนสักแห่งทำให้ทั้งสองจะต้องขับรถตามไป ทางด้านของอัยการมินเธอได้เปิดดูภาพวงจรปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกและคิดว่ายุนกิวโฮนั้นไม่น่าจะใช่คนร้ายเธอจึงเดินทางไปยังชานชาลารถไฟและที่นั่นครับเธอได้พบเข้ากับหญิงปริศนาคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงม้านั่งที่พบศพของจองฮาวาอัยการมินที่กำลังจะเดินเข้าไปหาแต่ทว่าในตอนนั้นผู้ช่วยของเธอก็ได้โทรมาแจ้งว่าจากการตรวจของนิติเวชแล้วพบว่า DNA ที่ได้จากร่างของจองฮาวานั้นได้ตรงกับมีดที่ใช้ฆาตกรรมอีกังซูแต่ไม่แน่ชัดครับว่าเป็นของยุนกิวโฮหรือเปล่าแต่เมื่อแจฮีได้ยินชื่อของจองฮาวาเธอก็รู้ว่าหญิงคนนี้ครับจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับจองฮาวาแน่ๆเธอจึงพยายามหนีให้ห่างและในตอนนั้นรถไฟก็มาถึงพอดีอัยการมินก็ถามว่าคุณรู้จักจองฮาวาใช่ไหม แต่ทว่าแจฮีก็ไม่ตอบและรีบขึ้นรถไฟไป เมื่ออัยการมินได้เดินมาดูม้านั่งก็พบว่าหญิงคนเมื่อตะกี้ครับได้มาไว้อาลัยให้กับจองฮวา ทางด้านของดงอูในตอนนั้นจีซูได้โทรมาบอกว่าเธอได้ข้อมูลว่าคังนัมเทรดดิ้งมันไม่มีป้ายแล้วแต่มันได้ทำการเปลี่ยนป้ายใหม่พร้อมกับส่งที่อยู่ของตึกดังกล่าวครับให้กับดงอูจีซูบอกว่าตึกที่ว่านั้นเรารู้จักกันดีมากๆเลยล่ะซึ่งมันก็ได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วครับหลังจากที่ดงอูได้เข้ากำราบที่นี่เมื่อ3ปีก่อนดงอูนั้นได้เข้าไปที่นั่นเพื่อที่ตามหาชายผมเหลืองก่อนที่ทั้งสองครับจะแยกกันหา ซึ่งทางด้านของจางโฮเขาได้ทำการจัดการกับพนักงานที่อยู่ที่นั่นได้อย่างง่ายดายและในตอนนั้นเขาก็กำลังจะถูกเล่นงานจีซูก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาทางด้านของดงอูเขาได้พบเข้ากับชายหัวเหลืองก่อนที่เขาจะจัดการชายคนนั้นและพบว่าที่นั่นครับกำลังใช้ยาและถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ก่อนที่มันจะมีใครบางคนได้วิ่งออกมาจากตู้เสื้อผ้าดงอูจึงพยายามวิ่งตามไปจนกระทั่งเขาก็ตามไปได้ทันก่อนที่จะแย่งปืนมาได้และเล็งไปที่ชายคนนั้นซึ่งชายคนนั้นครับก็คือหัวหน้าจูทำให้พวกเขานั้นจับหัวหน้าจูไปสอบสวนดงอูก็ถามว่าใครสั่งการทั้งคนสั่งให้ฆ่ายุนกิวโฮและใส่ร้ายว่าเขาเป็นคนฆ่าจองฮวาเพราะแกไม่ฉลาดพอจะคิดแบบนั้นได้ และคิมแจฮีล่ะอยู่ที่ไหนแต่ทว่าหัวหน้าจูก็ไม่ตอบดงอูจึงเข้าไปซัดหน้าหัวหน้าจูครับก่อนที่เขาจะถูกเข้ามาห้ามเอาไว้ ตัดภาพมาที่อัยการทักเมื่อรู้ว่าหัวหน้าจูนั้นถูกจับได้เขาก็บอกให้เลิกติดต่อกับหัวหน้าจูเลยอัยการมินก็ถามว่าเราจะเขี่ยทิ้งเขาได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาอาจจะกลับมาเล่นงานเราก็ได้อัยการทักก็บอกว่าเอาเวลามาทำงานตนเองให้ดีดีกว่าจะสนใจเรื่องนี้เถอะ หลังจากนั้นอัยการมินก็ได้เข้าไปคุยกับหัวหน้าจูพร้อมกับบอกว่าให้หัวหน้าจูครับยอมรับสารภาพจะดีกว่าจะได้ลดโทษไปครึ่งหนึ่งหัวหน้าจูก็บอกว่าคุณก็รู้ผมจะไม่กระดิกจนกว่าจะมีคนสั่งและบอกว่าผมขอโทรหาครอบครัวสักสายจะได้ไหมและภรรยาผมก็มีเบอร์อื่นให้ติดต่อหัวหน้าจูจึงบอกเบอร์และให้อัยการมินจดครับซึ่งมันก็เป็นเบอร์ของโนจุนซอหัวหน้าจูบอกว่าฝากบอกเขาว่าผมคิดถึงมากและผมมีอะไรอยากจะพูดเยอะเลยแต่จะอดกลั้นเอาไว้ก่อน ส่วนทางด้านของพระเอกเขาได้บุกเข้าไปยังคลับของจุนซอก่อนที่ไซคีจะโทรมาแจ้งกับจุนซอครับพระเอกก็ถามว่าจุนซออยู่ที่ไหนและในตอนนั้นตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงที่นั่นทำให้พระเอกจะต้องรีบหนีไป ส่วนทางด้านของอัยการมินตอนนี้หัวหน้าจูก็บอกว่าจุนซอไม่ติดต่อมาเลยพร้อมกับบอกว่าตัวเขาต้องการจะปรึกษาอัยการมินไม่ต้องเอาอัยการทักมาเกี่ยว ส่วนทางด้านของดงอู ตอนนี้ครับอัยการมินได้เดินทางมาหาเขาและบอกว่าพรุ่งนี้หัวหน้าจูจะสารภาพและอยากจะให้ดงอูครับร่วมมือกับเธอ เธอแค่ต้องการจะแชร์ข้อมูลจากดงอู และยืนยันว่าหัวหน้าอัยการทักของเธอนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้สั่งเธอมา ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอพบกับหญิงคนหนึ่งที่ชานชาลารถไฟ เธอมาไว้อาลัยให้กับจองฮวา ดงอูก็เอารูปให้ดูว่าใช่เธอคนนี้ไหม อัยการมินก็บอกว่าคุณรู้อะไรมากกว่าฉัน เพราะงั้นมาแบ่งปันข้อมูลกัน ว่าทำไมถึงหมกมุ่นกับเรื่องของยุนกิวโฮ ดงอูก็ยอมบอกไปว่าเจฮีนั้นเป็นเพื่อนของลูกสาวของเขา เธอหายตัวไป และเขาจะต้องตามหาแจฮีให้เจอ เพื่อให้ลูกสาวครับได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ และตอนนั้นจุนซอก็ได้โทรมาบอกว่าให้มาหาเขาที่คลับ และเขาจะเจอตัวพระเอกก่อนอัยการมินแน่ เพราะว่าเขาได้วางแผนจับยุนกิวโฮเอาไว้แล้ว อัยการมินก็บอกว่าหัวหน้าจูได้บอกเอาไว้หมดแล้ว แกไม่รอดแน่ๆ จุนซอก็บอกว่าหมอนั่นจะอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าคนในคุกนั้นก็ต่างแค้นหัวหน้าจูกันทั้งนั้น และในตอนเดียวกันนั่นเองครับ หัวหน้าจูก็ถูกคนคุกได้ทำการฆ่าสังหาร ส่วนทางด้านของพระเอกเขาได้รับข้อความมาจากจุนซอ ว่าตอนนี้ได้ทำการจับแจฮีเอาไว้แล้ว และนัดให้พระเอกไปเจอกันที่นั่นตอนเที่ยงคืนที่คลับของเขา ส่วนทางด้านของดงอูเขาบอกว่าจะต้องพยายามหาตัวยุนกิวโฮให้เจอ ถ้าเขาไปตามนัดเขาจบหีแน่ๆอัยการมินก็บอกว่าเธอสามารถเข้าแชทของยุนกิวโฮได้ และติดต่อกับยุนกิวโฮไม่ให้ไปที่นั่นได้ครับ ส่วนทางด้านของจุนซอ เขาได้ทำการนัดเพื่อนของเขามา เพื่อที่จัดปาร์ตี้โดยการทรมานผู้หญิงที่จับเอาไว้ครับ และเรื่องราวในตอนที่ 3 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ